สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกๆท่านนะครับเจอกับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์นี้ฟุตบอลค่อนข้างจะเยอะพอสมควรซึ่งวันนี้ครับผมคัดมาห้าคู่เช่นเดิมนะครับทั้งห้าคู่วันนี้เราก็จะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกทั้งห้าคู่เลยนะครับวันนี้ครับก็จะมีนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านรอเจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันเชลซีครับจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดสเปอร์ครับจะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์เจอกับคริสตัล พาเลซน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับวันนี้จะเปิดบ้านรอเจอกับทัพหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็คู่ลึกสุดจะเป็นลูตันทาวน์ครับวันนี้จะรอเจอกับแอสตัน วิลล่าซึ่งทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับและสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ คู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเซนต์เจมส์พาร์คจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับนิวคาสเซิลรั้งอันดับที่สิบนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งวูฟรั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีอยู่สามสิบแปดคะแนนนะครับส่วน head to head นะครับคู่นี้ก็เจอกันห้านัดหลังสุดเป็นนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งแล้วก็เป็นฝั่งวูฟครับเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นวูฟเปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิลไปที่สกอร์สองประตูต่อสองนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาภาพรวมจากห้านัดหลังสุดนะครับนิวคาสเซิลเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่นิวคาสเซิลนะครับไปเสมอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปที่สกอร์หนึ่งประตูหนึ่งซึ่งเป็นรายการ เอฟ เอ คัพนะครับส่วนการทำเงินนะครับนิวคาสเซิลทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปที่สี่เกมและทีมเยือนครับวูฟครับฟอร์มห้านัดหลังสุดวูฟชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วูฟนะครับเปิดบ้านเอาชนะไบรตันมาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยวูฟทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปที่สองเกมนะครับซึ่งความพร้อมของทั้งสองทีมในวันนี้นะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลวันนี้ครับนิวคาสเซิลจะมีรายงานตัวผู้บาดเจ็บอยู่สี่รายก็จะมีเจออเรนตันนิกโป๊ปแมตต์ทาเกตแล้วก็ลาวินสันนะครับหนึ่งรายที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ก็จะเป็นซานโดโตโนรีแล้วก็หนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นสเวนบอตมันส่วนฝั่งทีมเยือนครับวูฟจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บเพียงแค่รายเดียวก็จะเป็นมาทุกุนยาอีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตของสนามในวันนี้ก็จะเป็นควางฮีชานนะครับซึ่งจาก line up ที่ออกมาในวันนี้นะครับฝั่งนิวคาสเซิลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีฟาเบนแชร์จากกลุ่มบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีชอนลองสตาร์บูโนกิมาลัสแล้วก็เลวิสไมลี่สามในลูกวันนี้คาดว่าจะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์เอซักแล้วก็มิเกลอันเมลอนส่วนฝั่งทีมเยือนครับวูฟคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับก็จะมีเค้กดอสันจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมาเรโอเลเมน่าจะเล่นคู่กับชาวโกเมสแล้วก็เพลย์เมเกอร์สองตัวนะครับคาดว่าจะเป็นปาโบซาลาเบียจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเปโดเนโตหน้าเป้าก็จะวางควางฮิชันจะลงรัตตะไคร่ในวันนี้ซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งลูกถ้าเราไปต่อฝั่งนิวคาสเซิลราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง ถ้าเราไปลองฝั่งวูฟราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้ง สอง ทีมที่ผลงานในลีกก็ไม่ต่างกันเลยนะอ่าเป็นวูฟเนี่ยมีผลงานดูดีกว่านิวคาสเซิลเล็กน้อยนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยมีคะแนนตามหลังวูฟอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นส่วน head to head ก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่คู่นี้ครับผลัดกันแพ้ผลัดกันเสมอผลัดกันชนะกันไปนะแต่ที่ต่างกันชัดเจนก็จะอยู่ที่ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าสามเกมหลังสุดนิวคาสเซิลไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยเป็นการเสมอกับบอร์นมัธไป สองสอง แพ้อาร์เซนอลไป สี่หนึ่ง แล้วก็ไปเสมอกับแบล็กเบิร์นในเกมล่าสุดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนทางกับวูฟนะครับที่สามเกมหลังสุดเก็บชัยชนะได้ทั้งสามเกมรวดไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะสเปอร์ไป สองหนึ่ง เอาชนะเชฟฟิลด์ไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเอาชนะไบรตันไป หนึ่งศูนย์ เช่นครับผมมองว่าด้วยฟอร์มที่นิวคาสเซิลฟอร์มไม่ค่อยจะสวยถึงแม้ว่านิวคาสเซิลมักจะทำผลงานได้ดียามที่ได้ในบ้านแต่ณชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลความมั่นใจก็หดหายไปเยอะเทียบกับฝั่งวูฟที่วันนี้นะครับความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมบวกกับวูฟก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มโดยเฉพาะเกม counter attack ของวูฟก็ค่อนข้างจะน่ากลัวซึ่งรูปเกมในวันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิลจะเปิดเกมรุกบุกใส่วูฟแน่นอนและแน่นอนครับวูฟก็จะเล่นสไตล์เดิมนะจะเล่นเกมรับและรอโต้กลับอย่างที่บอกครับจุดแข็งของวูฟชุดนี้เป็นเกม counter attack ผมมองว่าวันนี้ด้วยความที่วูฟน่าจะมาเล่นแบบรัดกุมจากความมั่นใจณตอนนี้เกมนี้ผมมองว่าวูฟเอาอยู่ฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นนิวคาสเซิลต่อที่ราคาครึ่งลูกเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างวูฟคาดว่าวันนี้วูฟมีดีพอที่จะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม Gtech Community Stadium จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูสถิติ Head to Head ของทั้งสองทีมนี้กันก่อนเลยนะครับ Head to Head ครับห้านัดหลังสุดในทุกรายการที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งเชลซีเอาชนะไปได้หนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เชลซีเปิดบ้านแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปที่สกอร์สองประตูศูนย์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วส่วนผลงานภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นสวนทางกันพอสมควรนะเบรนท์ฟอร์ดห้านัดหลังสุดชนะไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะฮะไปแพ้ให้กับเวสต์แฮมไปด้วยสกอร์สี่ประตูสองส่วนการทำเงินเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็พาลบไปสามเกมและฝั่งเชลซีนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเชลซีชนะไปสามแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบมาเกมหลังสุดนี้เชลซีไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะลีดไปได้ด้วยสกอร์สามประตูสองส่วนการทำเงินเนี่ยเชลซีทำเงินไปที่สี่เกมแล้วก็พาลบไปที่หนึ่งเกมนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีต่อที่ราคาปปราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เชลซีต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปลองฝั่งเบรนท์ฟอร์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สอง ถ้าเราไปต่อฝั่งเชลซีราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า ก็คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ผลงานนะต่างกันพอสมควรนะเบรนท์ฟอร์ดรั้งอันดับที่สิบหกมีอยู่ยี่สิบห้าคะแนนจากการลงเล่นไปยี่สิบหกนัดมีคะแนนน้อยกว่าเชลซีอยู่ที่สิบคะแนนนะครับเชลซีมีอยู่สามสิบห้าคะแนนจากการลงเล่นไปยี่สิบห้านัดเชลซีนะแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดแล้วก็เชลซีรั้งอันดับที่สิบเอ็ดส่วน Head to Head ก็เป็นฝั่งเบรนท์ฟอร์ดทำผลงานได้ดีกว่าก็ไม่น่าเชื่อนะถ้าเราไปย้อนดูนะครับสี่เกมหลังสุดเชลซีไม่เคยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้เลยแล้วก็เป็นการที่เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเชลซีได้สองเกมติดต่อกันมาสองเกมล่าสุดเลยนะครับบวกกับความพร้อมในวันนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดก็จะขาดผู้เล่นตัวหลักอยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นดิโก้เฮนรี่เบอันอิมโบโมอารอนฮิกกี้เควินเชตจอร์ดดาซิวาและก็อีธานพินอกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นกองหลังตัวเก่งอย่างเบนมีนะครับ ส่วนฝั่งเชลซีผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างจะเยอะเช่นเดิมไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าลิเจมมาร์โกกูเรยาโรเมโอลาเวียเคนนี่ชุกวูมิเอกาเลสลี่อูโกชุกวูเบอร์โนเบนาชิลแล้วก็คริสโตเฟอร์เอ็นคุนกูนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็จะมาในระบบ สาม ห้า สอง แนวรับวันนี้ก็จะมีคริสโตเฟอร์อาร์เจอร์จากคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็จะมีมาติอัสเจนเซ่นคริสเตียนนอร์การ์ดและก็แฟรงค์ออนเยกาโดยที่คู่หน้าก็จะเป็นอีวานโตนี่จะเล่นหน้าคู่กับเนอัลโมปายส่วนฝั่งเชลซีทีมเยือนคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีเลวิโควิลจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็ยังคงจะใช้มาเซตไคเซโดจะเล่นกลางคู่กับเอนโซ เฟอร์นันเดสสามในโลกวันนี้ก็จะมีลาฮิมเซอร์ลิงคอนเนอร์กาลาเกอร์และก็โคพาเมอร์นาเปาก็จะวางนิโคลัสแจ็กสันจะลงลาดตะข่ายแนวนี้ ซึ่งจาก line-up ที่ออกมานะครับเชลซีก็ใช้ผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มเช่นเดียวกับเบรนท์ฟอร์ดที่ขาดผู้เล่นตัวหลักไปหลายตัวเหมือนกัน ซึ่งนักเตะที่น่าจับตามองของเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็จะเป็นเนอโมปายกับเบอาอิมโบโมที่นำดาวซัลโวของทีมนะครับซึ่งอิมโบโมเนี่ยยิงไปแล้วเจ็ดลูกส่วนโมปายเนี่ยยิงไปแล้วหกลูกนะครับส่วนฝั่งเชลซีทีมเยือนนักเตะที่น่าจับตามองก็จะเป็นโคพาเมอร์และณชั่วโมงนี้นะโคพาเมอร์ก็อยู่ในช่วง top form สุดซึ่งโคพาเมอร์เนี่ยยิงไปแล้วสิบลูกนำดาวซัลโวให้เชลซีณตอนนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสันที่กดไปแล้วเจ็ดประตูเทียบกันแล้วครับก็เป็นฝั่งโคพาเมอร์นะผลงานค่อนข้างจะโดดเด่นมากกว่าแต่จากด้วยผลงานต่างๆแล้วก็ head to head ที่ผ่านมานะครับต้องยอมรับเลยว่า head to head นี่ก็ค่อนข้างจะน่าแปลกใจซึ่งเบรนท์ฟอร์ดนะฮะไม่แพ้เชลซีมาแล้วสี่เกมติดต่อกันนะบวกกับเบรนท์ฟอร์ดชุดนี้ก็มีจุดเด่นอยู่ที่การขึ้นทางริมเส้นแล้วก็ลูก set piece set play เบรนท์ฟอร์ดก็ค่อนข้างจะอันตรายนะครับส่วนฝั่งเชลซีนะขุมกำลังชุดนี้ก็เรียกได้ว่าทีมเวิร์กยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่เชลซีชุดนี้ก็มักจะใส่ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าด้วยความที่เบรนท์ฟอร์ดได้เล่นในบ้านเราเจอกับเชลซีในเกมนี้ถ้าว่ากันตามตรงนะครับ rate ควรจะเปิดแพงกว่านี้อย่างเช่นเชลซีต่อที่ราคาครึ่งลูกเกมเนี้ยผมมองว่าเจ้าเปิดราคามาก็ค่อนข้างจะน่าสนใจเนื่องจาก rate เปิดมาเป็นเชลซีต่อที่ราคาปอปอถ้า rate เปิดมาราคานี้นะส่วนตัวผมขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดอย่างที่บอกครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับเชลซีช่วงหลังเบรนท์ฟอร์ดเก็บเรียบและเกมนี้ผมคาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เบรนท์ฟอร์ดจะเปิดบ้านยันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่พึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดจะแชร์หนึ่งแต้มไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะทำลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับปราสาทเรือนแก้วคริสตัล พาเลซนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับเรามาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนี้กันก่อนเลยนะครับสถิติ head to head ครับก็เป็นฝั่งสเปอร์นะเอาชนะไปได้สี่ครั้งนะครับแล้วก็เป็นพาเลซเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นพาเลซเปิดบ้านแพ้กับสเปอร์ไปที่สกอร์สองต่อหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการสเปอร์เก็บชัยชนะไปได้สองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านแพ้กับวูฟไปที่สกอร์สองต่อหนึ่งส่วนการทำเงินเนี่ยสเปอร์ทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมนะครับและฝั่งพาเลซฟอร์มห้านัดหลังสุดพาเลซชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมเช่นกัน เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่พาเลซนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่มาได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยพาเลซทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมเท่ากันเลยนะซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะกว่งแกว่งนะครับบางสำนักก็เป็นสเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งควบลูกบางสำนักก็เป็นสเปอร์ต่อที่ราคาหนึ่งลูกบางสำนักก็เป็นสเปอร์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งแต่ดูเหมือนว่าหลายๆสำนักราคาจะไหลไปที่สเปอร์ต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งนะครับราคาหน้าตอนนี้มาอยู่ที่สเปอร์เจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งสเปอร์ราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์หก ถ้าเราไปลองฝั่งพาเลซราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็ถือว่าต่างกันอย่างลิบลับนะสเปอร์อยู่อันดับที่ห้ามีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนจากการลงเล่นไปยี่สิบห้านัดเทียบกับฝั่งพาเลซที่อยู่อันดับที่สิบสามจากการลงเล่นไปยี่สิบหกนัดมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับทั้งอันดับทั้งคะแนนเนี่ยต่างกันอย่างลิบลับเลยนะส่วน Head to Head ก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งสเปอร์ทำผลงานได้ดีกว่าโดยเฉพาะในสี่เกมหลังสุดสเปอร์เก็บชัยชนะเหนือพาเลซได้ทั้งสี่เกมรวดด้วยแล้วเป็นที่น่าสังเกตนะครับสี่เกมหลังสุดของสเปอร์ทำเงินเหนือพาเลซได้ทั้งสี่เกมรวดด้วยเช่นเดียวกันบวกกับความพร้อมในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์จะขาดผู้เล่นอยู่สี่รายก็จะเป็นไลอันซัสยองมาโนโซโลมอนเปโดปอโลแล้วก็เฟเซอร์ฟอเตอร์หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเดซนี่อูริกี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับพาเลซก็จะมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายก็จะมีชิคดูกูเล่ล็อบโฮดิ้งไมเคิลโอลิเซ่มาร์กุยฮีแล้วก็เยซิลุนลักซายี่นะครับสองรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นโจกิมแอนเดอร์สันกับวิวฮิลโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเจ้าบ้านอย่างสเปอร์คาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับวันนี้ก็จะมีคริสเตียนโรเมโรจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็กลับมาเป็นอีฟบิซูมาจะเล่นคู่กับปาปซาสามนรกวันนี้ก็จะมีเดยันคูลิเซฟสกี้เจมมาดิสันและก็ซอนฮึงมินหน้าเป้าจะวางลิชาลิซอนจะลงรัตตะข่ายในวันนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนครับพาเลซคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับก็จะมีโจคิมเอเดอร์สันจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นอดัมวอลตันจะเล่นกลางคู่กับเจฟเฟอร์สันเลอมาโดยที่เพลย์เมเกอร์สองตัวก็จะใช้จอแดนอายุจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับออสเน่เอดูอาร์หน้าเป้าก็จะวางชองฟิลิปมาเตต้าจะลงลาดตะข่ายในวันนี้อย่างที่ทราบนะครับเรทณชั่วโมงนี้เปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาลูกคุ้มลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าวันนี้เป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่สเปอร์นะน่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างไม่ยากเนื่องจากสเปอร์ครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างชนะไว้วางใจถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดสเปอร์จะแพ้คาบ้านแต่เกมนี้สเปอร์ต้องมาเจอกับพาเลซที่ฟอร์มค่อนข้างจะลุ่มดอนพาเลซเกมที่แล้วที่ผ่านมาเอาชนะเบอร์ลี่ไป สามศูนย์ แต่ถ้าเทียบกับเกรดฟุตบอลอย่างสเปอร์ผมมองว่าวันนี้พาเลซน่าจะเหนื่อยเนื่องจากเป็นเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์บวกกับ Head to Head ที่ผ่านมาสถิติย้ำชัดเจนว่าคู่นี้เจอกันที่ไรสเปอร์เก็บชัยชนะและสเปอร์ทำเงินเหนือพาเลซได้อย่างสม่ำเสมอสเปอร์นะครับจุดแข็งในชุดนี้ก็จะอยู่ที่การขึ้นทางริมเส้นที่เป็นจุดแข็งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจส่วนฝั่งพาเลซเนี่ยก็จะมีจุดแข็งที่ฟรีคิกกับการยิงไกลนะพาเลซก็ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมมองว่าสเปอร์ชุดนี้น่าจะเอาอยู่เมื่อพิจารณาจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้ราคาเปิดมาราคาไหลค่อนข้างจะแรงเหมือนกันราคาไหลไปที่สเปอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งครึ่งคู่นี้ส่วนตัวผมขอไปตามราคาไหลนะคาดว่าวันนี้สเปอร์จะเก็บสามแต้มในบ้านไปได้และคาดว่าวันนี้สเปอร์จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกพรีเมียร์ลีกเป็นคู่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าป่าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามซิตี้กราวด์จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงเรามาดู rate ราคาของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้เนี่ยก็เปิดมาที่ทีมอย่างลิเวอร์พูลต่อที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็บางสำนักเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งนะครับราคาณตอนนี้นะมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลทีมเยือนต่อที่ราคาหนึ่งลูกถ้าเราไปลองฝั่งฟอเรสต์ราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์เก้า ถ้าเราไปต่อฝั่งลิเวอร์พูลราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับซึ่งจากราคานี้ผมมองว่าราคาค่อนข้างจะสวยถึงแม้ว่าอาจจะเป็นราคาไหลลงก็ตามส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าฟอร์มการเล่นภาพรวมเนี่ยทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับฟอเรสต์ครับถ้ามองถึงห้านัดหลังสุดฟอเรสต์ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านแพ้กับแมนยูไปที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนการทำเงินเนี่ยฟอเรสต์ทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปที่สี่เกมและฝั่งลิเวอร์พูลทีมเยือนครับฟอร์มห้านัดหลังสุดลิเวอร์พูลชนะไปสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมโดยที่ในรอบเกมหลังสุดนี้ลิเวอร์พูลไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเซาแธมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์และสถิติ head to head นะครับคู่นี้เจอกันที่ไรก็มักจะเป็นทัพหงแดงเก็บชัยชนะผูกขาดได้อย่างสม่ำเสมอโดยที่ห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฟอเรสต์เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้สามครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สามต่อศูนย์และความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ซึ่งฟอเรสต์เองก็มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ห้ารายก็จะมีคริสวูดนูโนตาวาเลสโอลาไอนาวิลลี่โบลี่และก็อิบราฮิมซองกาเล่ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลก็ยังคงประสบปัญหาตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอร์มาติปดิโก้โชตาเชนอเล็กซานเดอร์อาโนอลิสันเบเกอร์เซฟานไบสติดเคอร์ติสโจนและอันกาลแบกแล้วก็เตียโกอาคันตราสี่รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะมีดาวิดนุนเยสโมเมดซาร่าวาตรูเอนโดแล้วก็โดมินิกโซบอสไลซึ่งถ้าในสี่รายนี้เช็คความฟิตผ่านนะครับก็จะมีชื่อลงเล่นในเกมวันนี้อย่างแน่นอนโดยที่วันนี้ครับคาดว่าฟอเรสต์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีฟิลิเป้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นดานิโลจะเล่นกลางคู่กับนิโคลัสโดมิงเกสสามแนวรุกวันนี้ก็จะมีแอนโทนีเอลังกามอร์แกนกิฟไวแล้วก็คาลัมฮัสสันโอดอยหน้าเป้าก็จะวางไตโวอโวนิยี่จะลงลาดตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับวันนี้ก็จะมีเวอร์จิลฟันไดกัปตันทีมจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนนะฮะวันนี้ก็จะมีฮาวิเอเลียตอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอตไลสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นลุยดิอาสโคดี้คักโปแล้วก็โมเมดซาร่าซึ่งอย่างที่ทราบนะครับเรทเปิดมาตอนนี้เป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาหนึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าด้วยการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานแตกต่างกันอย่างลิบลับบวกกับเกมที่แล้วลิเวอร์พูลก็ถือว่าได้พักผู้เล่นตัวหลักๆหลายคนเลยนะเนื่องจากเกมที่แล้วเป็นบอลถ้วยลิเวอร์พูลขนผู้เล่นชุดตัวสำรองบวกกับผู้เล่นที่เป็นดาวรุ่งเนี่ยก็ผสมผสานกันไปทำให้ขุมกำลังของลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟอเรสต์ซึ่งฟอเรสต์เองก็เกมที่แล้วยึดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มในการเจอกับแมนยูความได้เปรียบหรือว่าความสดเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลตรงนี้ได้เปรียบอย่างชัดเจนบวกกับเกมนี้เป็นเกมพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเน้น สาม แต้มแน่นอนเนื่องจากฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลทิ้งทวนของฝั่งเจอร์เก้นคล็อปทัพหงแดงครับ สาม แต้มแต่ละเกมเรียกได้ว่ามีความหมายในทุกๆเกมเลย ฉะนั้นจาก rate ราคาที่เปิดมาเป็นทัพหงแดงอย่างลิเวอร์พูลต่อที่ราคาหนึ่งลูกส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ก็จะเป็นลิเวอร์พูลจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากตามสไตล์แบบฉบับของลิเวอร์พูลซึ่งถ้าเราดูนะครับช่วงหลังฟอเรสต์ผลงานไม่ดีเลยนะเทียบกับฝั่งลิเวอร์พูลไม่ว่าจะจัดผู้เล่นชุดไหนผลงานดีวันดีคืนจริงจากเลยราคาที่เปิดมาเป็นทีมเยือนลิเวอร์พูลต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลถ้าเราเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลในวันนี้เราก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่างนะครับไม่รอลุ้นเจ้าก็รอลุ้นเจ๊ย ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ระหว่างลูตันทาวน์จะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเคลนิเวิร์ดโรดจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันก่อนเลยนะครับเริ่มจากฝั่งตัวผู้เล่นบาดเจ็บของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านอย่างลูตันทาวน์วันนี้ก็จะขาดผู้เล่นตัวหลักอยู่สามรายก็จะเป็นเมมรัสนากัมบ้าทอมล็อกเยอร์แล้วก็มัตแอนเดอร์เซนสามรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเลจาเดบโยจาคอบบาวแล้วก็อัมรีเบลส่วนฝั่งทีมเยือนครับวิลล่าจะขาดผู้เล่นตัวหลักอยู่สี่รายก็จะมีบูบก้ากัมโมราเอมาโนบูอินเดียจอห์นดูแลนไทรอนมิงแล้วก็ดีโก้คาร์ลอสสองรายที่ต้องเช็คความฟิตกับลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเอลสลีคอนซ่ากับเปาตอเลสนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าลูตันทาวจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง แนวรับวันนี้ก็จะมีกาเบรียลโอโชจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นลอสบัคลีย์จะเล่นกลางคู่กับอัมเบิร์ตซัมบี้โลกองกาเพลย์เมเกอร์สองตัวก็จะเป็นคาตามอริสจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับตาอีชองหน้าเป้าวันนี้ก็จะวังคูเล่วูดดอลจะลงลาดตาข่ายแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะเป็นปาอูตอเลสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นดักลาสหลุยจะเล่นกลางคู่กับจอห์นแม็กกินคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นยูริเตเลมองวันนี้จะดันสูงเล่นหน้าคู่กับโอริวัตกินนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งกบลูกราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่วิลล่าทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งกบลูกถ้าเราไปลองฝั่งลูตันราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ถ้าเราไปต่อฝั่งแอสตันวิลล่าราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ นะครับก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่สถานการณ์ของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับไปนะลูตันทาวน์อยู่อันดับที่สิบแปดก็ยังคงหนีตกชั้นกันต่อไปลูตันทาวน์แข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดมีอยู่ยี่สิบคะแนนเพียงเท่านั้นส่วนฝั่งวิลล่าลังอันดับที่สี่นะครับวิลล่าแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดมีอยู่ห้าสิบสองคะแนนผลงานภาพรวมก็ถือว่าวิลล่าดูดีกว่าเยอะส่วน head to head ครับคู่นี้เคยเจอกันอยู่สามครั้งนะครับก็เป็นฝั่งลูตันเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เป็นวิลล่าเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งส่วนฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งลูตันทาวน์ณชั่วโมงนี้ฟอร์มค่อนข้างจะแย่สุดในรอบพักเกมหลังสุดลูตันทาวน์ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูตันทาวน์เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่สกอร์หกประตูต่อสองส่วนการทำเงินเนี่ยลูตันทาวน์ทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็มีพาลบไปสี่เกมนะครับและฝั่งแอสตันวิลล่าฟอร์มห้านัดหลังสุดวิลล่าชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่วิลล่านะครับเปิดบ้านเอาชนะน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองส่วนการทำเงินเนี่ยวิลล่าทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมนะครับก็อย่างที่บอก คู่นี้สถานการณ์และก็ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันอย่างลิบลับแอสตันวิลล่าช่วงหลังเริ่มกลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งหลังจากที่ สอง เกมหลังสุดวิลล่าชนะมา สอง เกมติดต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะฟูลแลมไป สองหนึ่ง แล้วก็เอาชนะฟอเรสต์ไป สี่สอง เทียบกับฝั่งลูตันทาวน์ที่ผลงานใน สี่ เกมหลังสุดลูตันก็แพ้มา สี่ เกมรวดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้กับแมนยูแพ้กับลิเวอร์พูลแล้วก็แพ้กับแมนซิตี้ถึงแม้ว่า สาม เกมหลังสุดลูตันทาวน์จะเจอกับทีมแข็งๆนั้น แต่เกมนี้วิลล่าเริ่มกลับมามีทรง เริ่มกลับมาอยู่ในฟอร์มที่เก่งอีกครั้งผมมองว่าเกมนี้ลูตันทาวน์ก็น่าจะรอดยากถึงแม้ว่าแรงจูงใจของลูตันทาวน์ณช่วงนี้ก็ต้องลุ้นหนีตกชั้น แต่ด้วยความที่ความมั่นใจของลูตันทาวน์หดหายไปเยอะ บวกกับณชั่วโมงนี้วิลล่ากำลังอยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจอย่างแรง คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างวิลล่า คาดว่าวันนี้ครับแอสตันวิลล่าอย่างน้อยๆนะฮะจะบุกมาเก็บ สาม แต้มไปได้ ถ้าเราเลือกเชียร์แอสตันวิลล่าในวันนี้เราก็จะมีลุ้นอยู่สองอย่าง ไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง ห้า คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษหรือว่าคู่ไหนมันขัดๆอยากกดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง ห้า คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกรอบคู่แรกครับนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดกับวูล์ฟแฮมป์ตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านนิวคาสเซิ่ลต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่วูฟคู่ที่สองเบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเชลซีทีมเยือนต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เบรนท์ฟอร์ดคู่ที่สามครับท็อตแนมฮอตสเปอร์กับคริสตัล พาเลซคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาลูกลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปอร์คู่ที่สี่ครับน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์กับลิเวอร์พูลคู่นี้เรทเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ลิเวอร์พูลและคู่ที่ห้าลูตันทาวน์กับแอสตันวิลล่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นวิลล่าต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แอสตันวิลล่า กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามที่ไลน์นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ คิว อาร์ Code สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันได้นะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ